หมูคือหยังนี่
ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับคลิปนี้ ในเวียดเพิ่นได้ของใหญ่มาเปิดราคาครับเมื่อนี้ เป็นแม่แยกลูก อ่าได้ลูกมาแล้วหนึ่งตัว ตัวที่สองรอบผสมเนาะในเวียดเนาะ
ครับโรยพระผสมครับ
ตัวที่สองรอบผสมครับใหญ่แห้งครับแม่นี่ อ่าท้ายสูงหลายปานใดก็ใหญ่เวียดแม่นี่
ร้อยห้าสิบบวกครับ
แม่นี่ท้ายสูงร้อยห้าสิบบวกครับหันขางมาจักหน่อยแน่ใหญ่เวียด
น้อยนี่ลูกสาว สาวขันขังมาไอ้เจ็ดน้อยเอ
เบิ่งครับหันขางมาเบิ่งครับความใหญ่ความหนาความลึกความยาว
อ
ได้ทั้งเบิดเลยครับหางยาวๆผู้หางงามๆเลยครับนี่ เปิดไว้หลายปานใดใหญ่เวียด
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันครับ
แม่นี่เปิดไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองราคาได้เนาะใหญ่เวียดเนาะ
ครับต่อรองราคาเลยครับ
ต่อรองราคาได้ครับ อ่าขอเบอร์โทรใหญ่เวียดเนี่ย
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับ หรือว่าจะเข้ามาชมตัวจริงอยู่หน้าคอกต่อรองราคาหน้าคอกก็
หูครับ
อยู่บ้านโนนสูง ตำบลนาเวียง
ครับหูเชื่องครับจับมองได้รูปมองได้ได้หมดครับ
อำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับ เขามาชมตัวจริงได้ครับต่อรองราคาเพิ่นได้ครับเบิ่งครับแม่นี่ท้ายสูงอยู่ร้อยห้าสิบเนาะยายเวียดเนาะ เอ่อเนื้อหนังดีครับเนื้อหนังดี แม่นี่ ตำหนิหยังมีบ่ยายเวียด
ประกันตำนี้เบิดครับ
รับประกันตำหนิเบิดครับยายเวียดว่าจะมีห้อยแน่แต่เอ่อ เป็นห้อยเล็กน้อยเนาะยายเวียดเนาะเป็นห้อยลำปีเล็กน้อยแต่ว่าเศร้าแล้ว
น้อย ครับ เข้าแล้วครับ
เบิ่งครับแข้งขาใหญ่ๆ เนื้อหนังเนื้อหนาความลึกความยาวได้ครับ ถ้าใหญ่ๆสูงๆไผมักงัวใหญ่ กะแม่นี่เลยครับพี่น้องอ่าน่าจะใกล้จะขึ้นแล้วเนาะเบิ่งทรง
ครับ
เบิ่งครับแข้งขาก็ใหญ่ดีตำหนิก็บ่มีเนาะใหญ่เวียดตำหนิ
นี่ครับ
ตำหนิเพิ่นก็บ่มีเพิ่นว่ารับประกันตำหนิให้
ครับ หัวหางครับ
เบิ่งครับท้าย เอ่อเงาหางใหญ่ดีครับแม่นี่ท้ายก็ใหญ่สูง ไผมักเฟรมใหญ่ๆนี่
เป็นแม่บอกเลยครับ
บ่พลาดเลยครับแม่นี่ได้ตามต้องการแน่นอนเบิ่งครับความใหญ่ความสูง อยากเข้าไปหาหมู่จักหน่อย นะครับจะมีห้อยเล็กน้อย ผู้หางก็ยาวดีครับเกียบลากดินพุ่นละครับแม่นี่ ท้ายก็สูง ผู้หางก็ยาว งัว ลูกแรกลูกสองรอบผสมเนาะใหญ่เวียดเนาะ
ผม
อาจูงอ้อมจักหน่อยกันนะใหญ่เวียดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งจักหน่อย
หาดูดูดู
ครับ
ยกหัวงามๆสวยๆงูครับจับได้ลูกมังได้ได้หมดครับ
จับได้รูปได้บายได้ครับเบิ่งครับความใหญ่
ความใหญ่ความหนาครับ
เบิ่งใส่กับรถกับคนเลยครับพี่น้อง ความใหญ่นี่ตอบโจทย์กับคนที่มักของใหญ่ครับพี่น้อง สีแดงดีสีแดงงามดีครับ บ่แม่นสีกับเปลือกสีแดงเลยล่ะครับตัวนี้ ก็ถือว่าโอเคครับสีแดง
สูงก็พอเวทครับ
ท้ายสูงร้อยห้าสิบแต่ว่าหัวนี่ร้อย เจ็ดสิบแปดสิบประมาณนี้แหละผมเบิ่งทรงนี่ เฟรมใหญ่ครับแม่นี่ หาพอดีๆดังๆใส่นี่ในการเลยครับ เนื้อหนัง หนังหนาหนังย่น ความลึกความยาวได้ทั้งเบิดนะครับแม่นี่
หยุดลงกินตะ
เบิ่งครับยืนแข้งขาเล็บสะดือ
งูครับเชื่อง
เอ่อตำนี้กะรับประกันให้ตำนี้นุ่มตอกนุ่มติงกับบ่มีเนาะยายเวทเนาะ
ดอกรับจะมีหมดครับ
ตำนี้รับประกันเบิดครับขาตกขาถอนนุ่มดอกว่าหางดงหางดอกนุ่มติงกับบ่มี
ครับ
เพิ่นรับประกันตำนี้ให้ครับพี่น้อง ใครสนใจก็โทรมาต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับเอาเบอร์โทรอีกรอบแน่ยายเวท
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับยายเวทครับ อ่าเพิ่นเปิดไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองราคาได้นั่นยายเวทเนาะ
ฟรีครับ
เพิ่นว่าร้อยโลส่งฟรีพร้อมครับพี่น้องผู้ใดสนใจ เอาโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ครับเบิ่งครับ งัวก็ยกดีย่อดีอยู่ครับพี่น้องเบิ่งครับ
หางครับเบิ่งหางครับ
เงาหางซ้ำเงาแขนของขาคนหมดแล้วครับนี่ เอ่องัวก็ย่อยกดีอยู่วงข้อก็งามอยู่ครับ ใหญ่ๆหนาๆตันๆ หุ่นอยากไปหาหมูครับ หมูอยู่ในคอกเบิ่งครับ ตอบโจทย์ของคนมักของใหญ่แน่นอนครับนี่ เอาย่างอีกรอบกันนะยายเวทย่างอีกรอบนึง ย่างพี่น้องเพิ่นเบิ่งให้เบิ่งท่ายงท่าย่างจักรอบ นะครับตอนนี้ก็ล่มหลายล่มแห้งครับล่ม
แม่รถบังไปแล้วครับ
ล่มแน่ล่มหนาวหนาวสองมือสามมือแล้วครับ เบิ่งครับ
อยากเข้าคอก
อยากเข้าคอกว่าบ้านเฮ้อเดี๋ยวจุงว่าพี่น้องเพิ่นเบิ่งอีกจักข้าวนึงจังเข้าไป
ลูกมาที่จะเข้าไป
ให้พี่น้องเพิ่นโซ่โตความ
หนาความใหญ่สักก่อน
หนาความใหญ่พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่ว่าถ้าได้ไปอยู่คอก เงินแสนเงินล้านน้ำเพิ่น
พี่ลูก หาพ่อ
ครับ
เอออย่าเอายากพ่อตีเด้
ก็เตือนลมเตือนหยังแน่ครับพี่น้องเบิ่งครับปกติก็โอ้ดีอยู่ดอกครับเบิ่ง
ตื่นยังครับ
ยาวอาดลาด
มันมันมันของคอกครับ โอ้ดีครับ
อ่า
ยกมึงได้ลูกมึงได้หมดครับ
จับได้รวบใบได้ใบได้เนาะยายเวทเนาะ
ได้ยังก็ได้ครับรับประกันหมดครับ
เบิ่งครับสีสะดือ ยายเวทสูงอยู่ร้อยหกสิบเจ็ดสิบอันงัวสูงร้อยห้าสิบ
ลงกว่าพ่อเวทละ
เก็บสูงกว่าคนครับพี่น้องเบิ่งครับ
ครับ
เบิ่งเนื้อหนังใกล้ๆเนื้อย่นดีครับ
อยากคอกครับ
อยากมาคอกบ่เฮ้อ ว้าย เบิ่งครับอยากไปคอกแน่ครับเอา เอาสำหรับคลิปนี้ผู้ใดสนใจก็ เข้ามาส้มตัวจริงกับเพิ่นก็ได้ครับพี่น้องเข้ามาส้มตัวจริงเพิ่นก็ได้สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นน้ำครับเบิ่งครับหมู่เพิ่นก็มาเบิ่ง งงเบิ่งงัวครับ เพิ่นก็มาเบิ่งงัวมาเบิ่งหยังก็ เลยเข้าไปไว้ครับบัดนี่ครับหรือว่าพี่น้องอยากให้เพิ่นส่งได้ส่งให้ก็นี่ครับรถส่งเพิ่นก็มีครับรถส่งเพิ่นก็มี ก็โทรมาต่อรองราคากับเพิ่นสอบถามราคาอยากได้ราคาใด หรือว่าอยากได้ตัวอื่นก็จังโทรเข้ามาหาเพิ่นครับรถส่งหมอติมเพิ่นก็ส่งตลอดครับมื้อนี้ก็เพิ่นก็เฮาก็มาแต่ส่งงัว นี่ครับ หรือว่าพี่น้องเขามาส้มตัวจริงก็อยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับนี่ครับบ้านเพิ่นก็อยู่แถวนี้แหละครับนี่ บ้านเพิ่นก็อยู่ ทางออกนอกบ้านทางไป โนนสมบูรณ์ครับอยู่ทางโนนสมบูรณ์เขามาจากนครศรีก็ มาโนนสมบูรณ์ก็ตรงมาเลยครับมาทางบ้านเพิ่น อ่าเพิ่นอยู่นอกบ้านหมู่บ้านทางก็มีทางดำแน่ทางแดงแน่ครับ ตอนนี้เพิ่นก็กำลัง เฮ็ดคอกได้หลายอย่างครับเบิ่งครับ มีหลายตัวเดี๋ยวมาเปิดรอเบิ่งคลิปต่อไปครับครับคอกก็อยู่ฝั่งพุ่นครับ อ่างัวอยากเข้าหาหมู่ก็เลย เอ่อเอาเข้าไปไว้ครับมื้อนี้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับนะครับด้านหน้าเพิ่น นี่ครับ พี่น้องเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งงัว ประจำครับพ้นเข้าพ้นออกประจำ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม